เตรียมเปิดตัว Infinix Note สิบสอง Pro และ Infinix Note สิบสอง Pro ห้าG ในราคาเริ่มต้นไม่เกิน เจ็ดพัน บาท ใช้ชิป Helio จี เก้าสิบเก้า รุ่นแรกของโลก กล้องหลัง ร้อยแปด ล้านพิกเซล พร้อม ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก ล่าสุดทาง Infinix ประเทศไทย เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง Infinix Note สิบสอง Pro และ Infinix Note สิบสอง Pro ห้าG กับสโลแกนที่ว่า Arena Grand Master ที่สุดทุกสมรภูมิ เจาะตลาดมือถือสำหรับเล่นเกม ในเรทราคาที่ดีที่สุด โดยเป็นอีกรุ่นใน Note สิบสอง Series ที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดมาจาก Note สิบสอง ชูจุดเด่นด้วย ซี พี ยู ตัวใหม่ล่าสุด MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า พร้อมให้หน่วยพื้นที่ความจำตัวเครื่องสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก สามารถรองรับการใช้งานได้เต็มที่ และยังมาพร้อมกับกล้องคุณภาพความละเอียดสูงถึง ร้อยแปด ล้านพิกเซล ประสานกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus เพื่อมอบประสบการณ์การเล่นเกม และความบันเทิงในทุกรูปแบบอย่างเหนือระดับ พร้อมตอบโจทย์ความเป็น The Best Budget Gaming Smartphone Brand ได้อย่างแท้จริงครับสำหรับ Infinix Note สิบสอง Pro และ Infinix Note สิบสอง Pro ห้าG เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนและถือสิทธิบัตรจาก Free Fire ที่มาพร้อมกับการดีไซน์เรียบหรู ดูทันสมัย เน้นจับกลุ่มวัยรุ่นวัยทำงาน ที่ชื่นชอบการเล่นเกม และเอาใจสายเกมเมอร์ตัวจริงครับ โดยรุ่น Infinix Note สิบสอง Pro มีหัวใจการทำงานหลักด้วย MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า และ Note สิบสอง Pro ห้าG ใช้ชิปเซ็ตระดับ หก นาโนเมตร จาก MediaTek Dimensity แปดร้อยสิบ รองรับสัญญาณ ห้าG ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้มันพร้อมหน้าจอแบบ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus ที่ให้ภาพสีสันสดใส สู้แสงแม้อยู่กลางแจ้ง และเสริมประสิทธิภาพด้วยหน่วยพื้นที่ความจำแบบจุใจถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก กับแรม แปด กิก ที่เพิ่มได้อีก ห้า กิก รวมสูงสุดได้ถึง สิบสาม กิกเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ยังสามารถสะท้อนตัวตนของผู้ที่ใช้งานผ่านรูปถ่ายได้เป็นอย่างดี โดยกล้องความละเอียดสูงสุด ร้อยแปด ล้านพิกเซล ภาพคมชัดทุกรายละเอียด พร้อมมีโหมดการถ่ายภาพกลางคืน แบบมืออาชีพ ด้านแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ทำให้ใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนาน โดยไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดเมื่อไหร่ ซึ่งตอบโจทย์การใช้งานสำหรับสายเกม และผู้ที่ชื่นชอบความบันเทิงได้อย่างลงตัวครับ เตรียมพบกับ Infinix Note สิบสอง Pro และ Infinix Note สิบสอง Pro ห้าG พร้อมเปิดตัวในประเทศไทย และจำหน่ายอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้เป็นต้นไปครับ ในราคาเริ่มต้นไม่เกิน เจ็ดพัน บาท ผ่านช่องทางออนไลน์บน Lazada เท่านั้นครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ